สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการเล่าตามเรื่องโดยพบกับคุณกัญญารัตน์นวมเมือง คุณสิริรัตน์แสงพึ่งและดิฉันนางสาวณัฐธิดาสิงห์ลอโดยวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์เรื่องหมาอยู่วัดกันค่ะ นี่นะคะเป็นหนังสือเรื่องหมาอยู่วัดค่ะโดยดิฉันนะคะจะให้คุณกัญญารัตน์นะคะโชว์รูปหน้าปกให้ทุกคนดูค่ะ
และก่อนที่เราจะไปทำการวิเคราะห์หนังสือเรื่องหมาอยู่วัดนะคะ เราก็จะมารู้จักกับผู้แต่งกันก่อนค่ะ ผู้แต่งหนังสือเรื่องหมาอยู่วัดนะคะ มีชื่อว่าโสมประภัสขันสุวรรณค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พศ 2493 ค่ะ ที่อำเภอสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร ซึ่งคุณสมประภัสนะคะ เป็นลูกครึ่งจีนไทย เรียนหนังสือชั้นประถมที่โรงเรียนสตรีวุฒิศึกษา แล้วก็เรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมท่าพระค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ได้เข้าเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ สาขาคหกรรมศาสตร์ เอกพัฒนาการเด็กและเยาวชน และไม่นานนะคะก็ได้สมัครเข้าเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวัง จังหวัดนนทบุรีค่ะ และเขานะคะก็ยังได้สอนในวิชาที่ถูกใจอีกต่างหากค่ะ ก็คือวิชา พุทธศาสนาค่ะ ปัจจุบันนะคะสมประภัสนะคะไม่มีอาชีพหลักนะคะ แต่ว่าทำงานอดิเรกนะคะ นั่นก็คือการเขียนหนังสือแล้วก็รับปรึกษาทำนายโชคชะตาค่ะ และหนังสือที่ทำให้หลาย ๆ ท่านนะคะ รู้จักกับสมประภัสก็คือหนังสือเรื่องหมาอยู่วัดค่ะ ซึ่งหมาอยู่วัดนะคะ เป็นผลงานรางวัลชนะเลิศรางวัลแว่นแก้ว ประจำปี พศ 2551 ค่ะ เป็นผลงานนวนิยายเล่มแรกของคุณสมประภัสนะคะ โดยเขามีความตั้งใจว่าอยากจะให้ผู้อ่านนะคะได้ฉุกคิดขึ้นว่าเราโชคดีแค่ไหนนะคะ ที่ได้เกิดมาเป็นคน มีความสามารถ มีความรู้ผิดชอบชั่วดี แล้วก็ยังมีศาสนานะคะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ ซึ่งหมาอยู่วัดนะคะ ไม่เพียงแต่จะบอกเล่าเนื้อหาด้วยลีลาภาษาที่เรียบง่ายนะคะ แต่ก็ยังจะตราตรึงใจผู้อ่านนะคะ ด้วยบทสะเทือนใจและแฝงด้วยคุณค่าพุทธปรัชญาอีกมากมายค่ะ ค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ได้รู้ถึงประวัติผู้แต่งแล้วก็ชื่อหนังสือนะคะ หมาอยู่วัด เพื่อนๆคิดว่าหนังสือเรื่องหมาอยู่วัดเนี่ยค่ะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ
ดิฉันคิดว่าเนื้อหาของเรื่องหมาอยู่วัดนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ พูดถึงหมาที่อาศัยอยู่ภายในวัดค่ะ
สำหรับดิฉันนะคะก็คิดเหมือนคุณกัญญารัตน์เลยค่ะแต่ฉันคิดว่าเรานะคะน่าจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของหมาแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงกิจของสงฆ์ด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ฟังความคิดเห็นจากเพื่อนทั้งสองไปแล้วนะคะ เราไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วเนื้อหาในหนังสือเรื่องหมาอยู่วัดเนี่ยเป็นเนื้อหาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรค่ะ โดยจะนำเสนอเรื่องย่อโดยคุณกัญญารัตน์ค่ะ
ต่อไปเป็นในส่วนของเรื่องย่อของเรื่องหมาอยู่วัดนะคะ มีเนื้อเรื่องอยู่ว่าหมาอยู่วัดเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุนัขตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าทองเทา เป็นสุนัขที่นำมาทิ้งไว้ ตั้งแต่ยังเล็กค่ะ โดยมีหลวงตาแฉ่งเป็นคนที่มาชุบเลี้ยงมัน และในทุกๆวันนะคะ หลวงตาแฉ่งจะออกมาเดินตรวจสอบดูว่าหมาเนี่ยมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้างด้วยความเป็นห่วงค่ะ จึงทำให้ทองเทานะคะ คิดอยู่เสมอว่ามันโชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดอยู่ภายใต้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่ามันจะเกิดเป็นสุนัขแต่มันก็ยังภูมิใจในชาติกำเนิดของตน และมันก็ยังคิดอีกว่าถ้าหากมันเลือกเกิดได้ มันก็เลือกที่จะเกิดมาเป็นคนเพศชาย ในประเทศไทย เพราะว่าอยากที่จะบวชเหมือนกับหลวงตาแฉ่งที่มีความใจบุญมีเมตตาต่อทั้งคนและสัตว์นั่นเองค่ะ และจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ หลวงตาแฉ่งเกิดอาพาธหนัก จึงทำให้ จะต้องถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล เมื่อทองเทารู้ข่าวเข้าก็ทำให้มันเสียใจและร้องไห้ไม่เป็นอันทำอะไรสักอย่างในแต่ละวันจนเวลาผ่านไป ถึง ตกค่ำของวันหนึ่งนะคะ ในขณะที่ทองเทากำลังนอนอยู่นั้น ก็มีแสงสว่างบางอย่างปรากฏอยู่ตรงหน้า และเมื่อมันลืมตาขึ้นมา มันก็ได้พบกับ หลวงตาแฉ่ง และพอรุ่งขึ้น มันดีใจมากที่หลวงตาแฉ่งกลับมาบ้านแล้ว มันจึงรีบวิ่งออกไปตามหาหลวงตาแฉ่งไปทั่ววัด จนกระทั่งไปถึงที่ศาลา มันจึงพบว่าหลวงตาแฉ่งมรณภาพแล้วค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องย่อในเรื่องหมาอยู่วัด ต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ตัวละครภายในเรื่องกันค่ะ ผู้แต่งนะคะใช้ลักษณะของตัวละครแบบตัวละครแบบแบนค่ะ นั่นก็คือ ตัวละครในเรื่องจะมีลักษณะนิสัยที่เหมือนเดิมตลอดทั้งเรื่อง และยังมีลักษณะของตัวละครแบบบุคลาธิสถาน นั่นก็คือจะมีลักษณะที่ นำสรรพสิ่งต่างๆที่นอกเหนือจากมนุษย์นะคะ มาทำให้มีความรู้สึกนึกคิดเช่นเดียวกับมนุษย์ค่ะ โดยเราจะมาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือทองเทาค่ะ ทองเทาจะเป็นหมาวัด มีความอยากรู้อยากเห็น มีความกตัญญู จงรักภักดีต่อเจ้าของค่ะ และเจ้าเปลือยนะคะ จะเป็นหมารุ่นราวคราวเดียวกับทองเทา เป็นเพื่อนสนิทของทองเทา มีอุปนิสัยที่จริงใจ แล้วก็ชอบแบ่งปันค่ะ ต่อมาคือคุณแลมโบ้นะคะ คุณแลมโบ้จะเป็นหมาวัดที่มีความ รูปร่างที่ใหญ่ แล้วก็มีความโอ้อวดอยู่ในตัวสูงมากค่ะ ต่อไปคือคุณโมเซ่ค่ะ คุณโมเซ่เป็นหมาวัดที่มีความองอาจแล้วก็ใจร้อนค่ะ ต่อมาคือคุณดอกแก้ว คุณดอกแก้วเป็นหมาเพศเมียที่มีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็รักในศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงค่ะ คุณเฉินหลงเป็นหมาวัดที่มีความใจกล้าไม่ยอมแพ้ใครค่ะ ต่อไปคือพี่แว่น พี่แว่นเป็นหมาวัดที่มีความขี้เล่นและชอบหยอกล้อผู้อื่น เณรไข่นะคะ เป็นเณรที่มีความอยากรู้อยากเห็น มีความชอบซักถาม และเมื่อไหร่ที่เณรไข่นะคะ รู้สึกว่า สงสัยในเรื่องนี้ก็จะถามออกไปตรงๆเลยค่ะ ต่อมาก็คือหลวงพี่ศักดิ์ค่ะ หลวงพี่ศักดิ์จะเป็นพระที่มีความ กตัญญูต่อบุพการีค่ะ ซึ่งจะเห็นได้จากการที่หลวงพี่ศักดิ์จะคอยไปดูแลมารดาของเขาทุกวัน เพราะว่ามารดาของเขานั้นป่วยไม่สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ และก็ยังมีลักษณะนิสัยที่ขี้เกรงใจอีกด้วยค่ะ ต่อไปคือหลวงพี่น้ำ หลวงพี่น้ำมีอุปนิสัยเช่นเดียวกับหลวงตาแฉ่งค่ะ เพราะว่าเขาจะมีลักษณะนิสัยที่ใจบุญและ คอยเมตตาต่อทั้งคนและสัตว์ค่ะ อีกทั้งยังเคร่งครัดต่อหลักปฏิบัติของสงฆ์ด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็คือหลวงพี่แขก หลวงพี่แขกเป็นพระที่มีความรอบรู้และสามารถตอบปัญหาต่างๆของเณรไข่ได้ค่ะ หลวงพี่ก้าเป็นพระที่มีความ เป็นนักพัฒนาที่จะคอยทำนุบำรุงส่วนต่างๆภายในวัดค่ะ ต่อไปก็คือหลวงตาแฉ่ง หลวงตาแฉ่งเป็นพระชราที่มีความใจบุญ มีเมตตาคอยช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์ค่ะ ท่านสมภารเป็นเจ้าอาวาสของวัดที่มีลักษณะนิสัยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ที่พบเห็นค่ะ อีกทั้งยังไม่รังเกียจเมื่อมีคนมาขอความช่วยเหลือ ลุงโก้เป็นคนที่มีความเจ้าระเบียบและรักสะอาด ดังนั้นลุงโก้จึงได้รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลความสะอาดภายในวัดค่ะ และสุดท้ายคือตารวยค่ะ ตารวยมีลักษณะนิสัยที่ชอบเล่นหวย และมีนิสัยที่งมงายในเรื่องของความเชื่อค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการพูดถึงแก่นเรื่องโดยคุณณัฐธิดาค่ะ
เอาละค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ฟังเรื่องย่อประวัติผู้แต่ง แล้วก็วิเคราะห์ตัวละครไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงแก่นเรื่องกันค่ะโดยแก่นเรื่อง หมาอยู่วัดนะคะจะมีทั้งหมด2แก่นค่ะแก่นแรกก็คือการทำความดีการทำความดีนะคะจะเป็นการสะท้อนออกมาเป็นหลักธรรมในเรื่องต่างๆนะคะโดยแฝงผ่านตัวละครนั่นเองค่ะ และอีกแก่นหนึ่งนะคะคือความรักอันบริสุทธิ์นั่นเองค่ะซึ่งจะเป็นความรักระหว่างสัตว์แล้วก็มนุษย์นั่นเองค่ะต่อมานะคะจะเป็นฉากโดยคุณสิริรัตน์ค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ฉากกันนะคะ ซึ่งฉากที่เรายกมานะคะ จะเป็นฉากเด่นๆที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเรื่องหมาอยู่วัดนะคะ นั่นก็คือวัดนั่นเองค่ะ วัดในหนังสือเรื่องหมาอยู่วัดนะคะ ไม่ได้เป็นแค่ที่กินที่อยู่หรือว่าที่นอนสำหรับหมาวัดเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นแหล่งทัศนศึกษาของหมาที่อยากรู้อยากเห็น เป็นโรงพยาบาลเพื่อหมาป่วย เป็นเนอร์เซอรี่สำหรับหมาแบเบาะแล้วก็ยังเป็นโรงเรียนสำหรับหมาเล็ก เป็นมหาวิทยาลัยสำหรับหมาใหญ่ และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ วัดยังเป็นบ้านที่อบอุ่น เป็นที่ที่มีเพื่อนมากมาย ร่วมทุกข์ร่วมสุข มีพระที่เมตตาเลี้ยงดูบรรดาหมาวัดไม่ต่างจากพ่อแม่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์ศีลธรรมที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเรื่องหมาอยู่วัดโดยคุณณัฐริดาค่ะ
เอาละค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ฟังทั้งเนื้อเรื่องย่อ แก่นเรื่องฉากแล้วก็ตัวละครไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะดิฉันนะคะก็จะมาเสนอศีลธรรมนะคะที่แฝงอยู่ในเรื่องหมาอยู่วัดค่ะโดยจะมีศีลธรรมที่เด่นๆอยู่3ศีลธรรมนะคะโดยหมาอยู่วัดเนี่ยจะนำหลักธรรมมาแสดงโดยสื่อผ่านการเล่าเรื่องราวการกระทำหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวละครค่ะโดยสอดแทรกผ่านหมากับวัดโดยสร้างให้หมาเนี่ยมีความคิดมีมุมมองต่างๆเหมือนกับมนุษย์นั่นเองค่ะจึงทำให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถรับรู้การกระทำเหล่านั้นได้ค่ะ ศีลธรรมอันแรกนะคะนั่นก็คือ 1. ความกตัญญูค่ะความกตัญญูนะคะหมายถึงการรู้คุณแล้วก็ตอบแทนท่านผู้นั้นค่ะโดยบุญคุณที่ตอบแทนนะคะถือเป็นการระลึกถึงพระคุณที่เคยให้ความอุปการะแก่เราด้วยความเคารพความกตัญญูนะคะเป็นหลักธรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะกตัญญูต่อพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณของเรา ซึ่งความกตัญญูนะคะถือเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราเนี่ยสำนึกต่อหน้าที่ มีความรับผิดชอบทั้งต่อครอบครัวสังคม สามารถสานสัมพันธ์ให้มนุษย์สัตว์แล้วก็สิ่งของเนี่ยคำนึงถึงการเคารพนับถือกันด้วยค่ะซึ่งในเรื่องหมาอยู่วัดนะคะความกตัญญูนะคะจะแสดงออกในฉากของหลวงพี่ศักดิ์นะคะที่ ปฏิบัติดูแลแม่ที่ป่วยหนักนะคะหรือแม้กระทั่งในตอนที่ทองเทาเนี่ย สำนึกบุญคุณของหลวงตาแฉ่งแล้วก็หลวงพี่รูปต่างๆนะคะที่ได้ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็ดูแลมันมาตลอดค่ะ ต่อมานะคะศีลธรรมอันที่2นะคะนั่นก็คือพรหมวิหาร4ค่ะ พรหมวิหาร4นะคะหมายถึงหลักธรรมสำหรับทุกคนเป็นหลักธรรมประจำใจ ที่จะช่วยให้เรานะคะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างประเสริฐแล้วก็บริสุทธิ์ค่ะมีทั้งหมด4ประการค่ะ 1. เมตตาก็คือประสงค์ที่จะทำให้ผู้อื่นมีความสุข 2. กรุณาประสงค์ที่จะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ 3. มุทิตาความยินดีสรรเสริญในความสุขที่ผู้อื่นได้รับและ 4. อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางต่อความสุขแล้วก็ความทุกข์นั่นเองค่ะ พรหมวิหาร4นะคะถือว่าเป็นหลักธรรมที่เหมาะสำหรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเพราะจะช่วยให้เราเนี่ยรู้จักรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ของตนเองไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะคะยังรู้จักให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างราบรื่นทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ โดยในสังคมของมนุษย์เรานะคะถ้าเราเนี่ยมีเมตตา มีความมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยในเรื่องหมาอยู่วัดนะคะ จะนำเสนอเรื่องพรหมวิหาร4ความเมตตากรุณาเหล่านี้นะคะโดยผ่านในฉากที่เจ้าเปลือยซึ่งเป็นเพื่อนของทองเทาเนี่ย จะนำส่วนมากเนี่ยจะนำอาหารมาแบ่งเจ้าทองเทาอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะซึ่งทองเทานะคะก็ตอบแทนโดยการนำอาหารเหล่านั้นนะคะมา ให้เจ้าเปือยเช่นกันค่ะและต่อมานะคะศีลธรรมอันที่3นั่นก็คืออริยสัจ4ค่ะซึ่งอริยสัจ4นะคะก็คือหมายถึงความจริง4ประการค่ะมีดังนี้คือ1ทุกข์คือการมีอยู่ของทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย2สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์3นิโรธคือความดับทุกข์4มรรคคือหนทางนำไปสู่ความทุกข์ ซึ่งในเรื่องหมาอยู่วัดนะคะจะนำเสนอเรื่องความทุกข์ให้เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยค่ะ มนุษย์เราทุกคนนะคะย่อม พบเจอทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ปะปนกันไปใช่ไหมคะอริยสัจสี่คือสิ่งที่วนเวียนอยู่รอบๆตัวเราค่ะความทุกข์ก็คือปัญหาที่วนเวียนอยู่รอบตัวเรา สมุทัยก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานิโรธก็คือ สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เราเนี่ยพบเจอการแก้ปัญหามรรคนั่นก็คือหนทางที่เราค้นพบนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในเมื่อเรามีปัญหาหรือว่าความทุกข์สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีสติค่ะรู้จักวางใจเป็นกลาง ถ้าเราอยู่ร่วมกันในสังคมใช่ไหมคะเราก็ควรที่ช่วยกันแก้ปัญหาปลอบประโลมซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยสามารถฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ค่ะ โดยในความทุกข์นะคะในเรื่องหมาอยู่วัดนะคะก็แสดงออกผ่านฉากที่ทองเทานะคะรู้สึกมีความกังวลใจมีความทุกข์ใจนะคะที่หลวงตาแฉ่งเนี่ยได้ อาพาธนะคะจนสุดท้ายเนี่ยหลวงตาแฉ่งก็มรณภาพนั่นเองค่ะเห็นไหมล่ะคะว่าหลักธรรมเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมอันดีนะคะที่ส่งเสริมให้สถาบันครอบครัวสถาบันสังคมมีความมั่นคงมนุษย์รู้จักปฏิบัติหน้าที่ของตนเองมีความรับผิดชอบรู้จักแบ่งปันน้ำใจมีความเมตตากรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมอบความสุขแล้วก็มอบความรักรวมทั้งความปรารถนาดีให้ต่อกันด้วยค่ะ
หลังจากที่เรานะคะได้วิเคราะห์เรื่องหมาอยู่วัดไปแล้ว ก็ในเรื่องนะคะจะมีการนำเสนอเกี่ยวกับหลักธรรมต่างๆ ที่เรานั้นสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากที่จะลองอ่านหนังสือเล่มนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปโหลดแอปพลิเคชัน MEB หรือว่าจะเป็นการไปหาซื้อตามร้านขายหนังสือทั่วไปได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะพวกเราก็มีข้อคิดมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ข้อคิดมีอยู่ว่า มนุษย์ไม่สามารถเลือกเกิดได้ สุนัขก็เช่นกัน ดังนั้นเราควรที่จะภูมิใจในสิ่งที่เรามี และเราก็ควรที่จะหมั่นทำความดีในแต่ละวันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ